สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็มารีวิวในส่วนของอาของเล่นแนว Sofubi นะฮะหรือว่า Softby นะฮะหรือว่า Soft Vinyl Figure นะครับผมซึ่งก็ห่างหายจากการรีวิวแนวนี้ไปนานพอสมควรนะฮะนี่ก็กลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เนื่องด้วยนะฮะแบบว่า ช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นช่วงมีงาน อะไรนะเขาเรียกว่าฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะฮะมาสค์ไรเดอร์คูกะทางญี่ปุ่นนะฮะมีการจัดงาน exhibition อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็บวกกลับไปดูนะฮะคลิปของช่อง รีวิวแมน นะครับผมที่เขารีวิว เขาเรียกอะไรล่ะเป็นรีวิวรีวิวเป็น box set หนังสือนะครับผมเป็น collection box ของ telebimagazine ทางญี่ปุ่นนะฮะเมื่อปี สองพัน นู่นเลยนะครับผมและหนึ่งแล้วนอกจากเซตตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะมีของแถมนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวเข็มขัดของกุรันกินะฮะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของ บิ๊กซอฟนะครับผมเป็นคูกะ Amazing Mighty Form นะครับผมซึ่งอันนี้ผมเห็นแล้วนี่ผมก็ นึกขึ้นได้ว่าผมเองก็มีโมตัวนี้นะฮะเป็นเป็นโมตัวเดียวกันนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นคูกะ Mighty Form นะฮะร่างแรกเลยนะครับผมก็คือว่า ในยุคนั้นเนี่ย telebimagazine เนี่ยจะมี คูปองให้แลกซื้อนะครับผม soft จากไรเดอร์ นะฮะที่มันไม่รู้ว่าจ้างบันไดทำหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็น ไม่มีขายทั่วไปนะฮะก็คือจะเป็นเป็น soft ของที่เทเลออกมาเองเลยนะครับผมซึ่งในยุคนั้นเนี่ยของเฮเซถ้าจำไม่ผิดนะแล้วผมก็จะ insert ภาพประกอบด้วยนะฮะก็หลักๆก็คือคูกะเนี่ยในส่วนคูกะเนี่ยมันก็จะมี จะมีกี่โมนอ่าอ่าผมไม่แน่ใจนะถ้าจำไม่ผิดจะมี Mighty Form มี Ultimate Form แต่ร่าง Mighty Rising อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามีไหมนะฮะแต่ถ้ามีมันก็จะขึ้นอ่าผมก็จะเอารูปมาลงให้ดูนะฮะแต่แต่หลักๆที่ผมจำได้เนี่ยมันก็คือจะมี จะมีอ่า Mighty Form นะฮะแล้วก็ Ultimate Form แล้วก็ Amazing Mighty ที่เป็นตัวพิเศษที่มากับ box set นะฮะอ่ารวมหนังสือนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็จะมีทั้งริวคิอากิโตะนะฮะไฟนี่น่าจะเป็นเรื่องท้ายๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่หลักๆมันก็จะมีที่ผมจำได้ที่ผมอ่านจาก Hobby and Toy เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นี่ผมก็ไปเจอโดยบังเอิญนะมันก็ไม่ใช่แบบว่า เป็นตัวมือหนึ่งอะไรหรอกนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ผมก็ อย่างที่รู้นะผมเก็บ soft คาเมนไรเดอร์ที่มันสเกล ใกล้ๆสิบสองนิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามสิบเซนนะฮะก็ก็ใกล้ๆสิบสองนิ้วนะฮะอีกนิดเดียวถ้ารวมเขานี่ก็เกือบ สามสิบเซนนะฮะใกล้ๆสิบสองนิ้วอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะผมไปเจอโดยบังเอิญนะแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะบันไดมันเคยออกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ไม่ไม่อ่าเขาเรียกอะไรไม่ชัวร์เลยว่าบันไดเคยออกอ่า แล้วก็การปั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความแบบยังไงล่ะแตกต่าง นะฮะแตกต่างอยู่เพราะว่าอ่าซอฟซอฟเจ็ดร้อยเยนในยุคนั้นนี่หน้าตานี่ค่อนข้างจะไม่เหมือนนะหน้าตาจะ ปั้นยาวๆหน่อยนะแต่ตัวนี้นี่ พอได้มาเนี่ยผมก็สังเกตดูว่าเฮ้ยมัน มันแบบว่าการปั้นการ detail เนี่ยมัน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 ดีกว่าซอฟเจ็ดร้อยเยนนะฮะแล้วก็ bigsoft ของบัตเพสโตอ่ะร่างไมตี้อ่ะผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะเพราะว่า bigsoft ของของคูกะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีแค่ Ultimate Form นะฮะที่เป็น bigsoft ตัวใหญ่เลยนะฮะเป็นเป็นตาดำกับตาแดงนะฮะผมก็เลยไปค้นมาก็เลยรู้ว่านี่แหละก็คือ เป็น bigsoft ของอ่าตัวที่ต้องแลกซื้อผ่านนิตยสารเทเลบิครับผมก็เป็นการเจอโดยบังเอิญนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู detail ของตัวนี้กันนะฮะซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นงานยุค สองพัน อ่ะแต่ detail ความละเอียดอ่ะ ถือว่ามาดูตอนนี้ก็จัดว่าไม่เชยเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยว จิบมาให้ดูนะแต่หลักๆเนี่ยตัวนี้ผมออกตัวก่อนว่าก็คือออกตัวก่อนว่า อ่าที่ปลายเท้าเนี่ยไม่ได้ละเอียดถึงขั้นแบบว่ามี มีอ่าตาประทับนะฮะแต่ว่าจะพิมพ์เป็นลิขสิทธิ์เอานะซึ่งผมอ่านไม่ออกนะครับผม แต่ว่าเป็นงานปี สองพัน เลยล่ะนะฮะ นะฮะอีกข้างหนึ่งก็ ประมาณนี้นะถ้าใครอ่านออกช่วยบอกด้วยละกันนะครับผมอ่ะกลับหัวนะ กลับหัวไหมอันไหนกลับหัวอันนี้ไม่น่ากลับหัวอ่าใช่ นะฮะก็จะประมาณนี้นะก็คือตรงใต้เนี่ย ก็จะเป็นอ่าพิมพ์พวกลิขสิทธิ์หรือว่าที่มาที่ไปของตัวสินค้านะฮะแต่ที่สังเกตเนี่ยก็คือใบหน้าเนี่ยค่อนข้างมีความคมชัดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับลูกตาเนี่ยถึงจะไม่เป็นลูกตาใสนะครับแต่ก็มีกากเพชรอยู่ในลูกตานะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันมันจะกระพริบกระพับสู้แสงเลยนะ อันนี้ถลอกนะเพราะอันนี้เป็นเป็นเป็นมือสองน่าจะผ่านการเล่นหรืออะไรมาประมาณหนึ่งนะครับก็ มีสีมีอะไรเปื้อนด้วยนะอันนี้เขาเนี่ยก็ถือว่าทำดีนะแล้วใบหน้าเนี่ยไอ้ตรงรูปหน้าเนี่ยก็คือมันก็คือหน้ากากคูกะที่แบบสวยๆอันนึงเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นซอฟเจ็ดร้อยเยนเนี่ยน่าจะเพี้ยนกว่านี้นะเป็นรุ่นที่ผลิตในยุคนั้นนะน่าจะเพี้ยนกว่านี้นะครับผมเนี่ย ด้านหลังรอยยับย่นของคอเสื้อนะครับผม เนี่ยนะฮะแล้วก็เนี่ย ที่ให้ดูตรงนี้เนี่ยก็คือ อักขระนะครับผม คมชัดทุกตัวเลยนะครับผมซึ่งซึ่ง ในงานยุคนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ทำออกมาแบบ สุดยอดประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับเนี่ย อักขระครบทุกตัวเลยนะครับผมก็แปลกใจมากมันน่าทึ่งทีเดียวนะครับผม แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยก็พยายามทำให้เป็นสีประกายประกายนะฮะก็เป็นสีแบบผสมกากเพชรไปนะฮะ แล้วก็ตรงแถบเนี่ยเนี่ย อักขระนะของพวกลินโตะนะ ของตัวโกงเป็นโกลันโกลันกิเนาะแต่ถ้าเป็นเผ่ามนุษย์ก็จะเป็นลินโตะเนี่ยคมชัดทุกตัวนะฮะ ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้าง ละเอียดเลยทีเดียวเนี่ยจะเห็นมีรอยสี <laughs> นะฮะ น่าจะเป็นจากเจ้าของเก่านะ อ่ะแล้วก็ตรงเข็มขัด นะครับผมถึงไม่ทำใสแต่ว่าก็ปั้น detail ออกมาให้เห็นด้วยนะแล้วก็พวก อักขระพวกปุ่มอะไรเงี้ยนะฮะ ชัดเจนนะครับผมเนี่ยเป็นงานที่น่าทึ่ง ทีเดียวนะครับผม เนี่ยนะข้างเข็มขัดนะอันนี้ก็เป็น กำไลข้อมือนะ ชัดเจนนะครับผม อ่ะแล้วก็สังเกตตรงตรงอ่ะถุงมือให้ดีนะฮะมันจะมี detail ด้วยนะเดี๋ยวนะผมจะ มือเนี่ยหมุนไม่ได้นะครับผม เห็นนะ ก็จะมี detail ของถุงมือให้แบบครบถ้วนนะ อ่าตรงหัวเข่าแล้วก็สัดส่วน anatomy อะไรที่ว่าถูกต้องนะมีรอยยับรอยอะไรแล้วแบบคนใส่ชุดเขาเขาก็จะมีกล้ามเนาะ พอชุดมารับรัดรูปเนี่ยมันก็จะดูสวยนะฮะสมส่วนนะรอง รองเท้าเนี่ยนะฮะ detail ก็ถือว่าครบเลยทีเดียวนะฮะถือว่าสวยอยู่นะครับผมสำหรับ งาน soft ในยุค ปี สองพัน นะครับผมแล้วก็ จุดจะว่าจุดขยับได้ไหมผมไม่ขอเรียกว่าจุดจุดขยับแล้วกันเนาะเพราะว่า เขาเรียกยังไงล่ะมาทำมาเพื่อเป็นแบ่ง part แยกประกอบเฉยๆนะก็คือแขนเนี่ยก็หมุนได้รอบอย่างเงี้ยนะฮะเอวก็หมุนได้ไม่ค่อยรอบเท่าไหร่เพราะมันตึงๆมันอาจจะฉีกขาดได้นะหลักๆก็แค่นี้นะฮะก็ ถือว่าเป็นงาน bigsoft ที่ผมจัดว่ามันปั้นดีปั้นประณีตตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม จบลงแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นยังไงบ้างนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับผม Hobby นะคลิปนี้ก็ขอลงขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอให้ท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้นะฮะสวัสดีครับ